เมื่อวันก่อนแม่ย่าเปิดบ้านอิงต้อนรับเพื่อนๆของแม่ย่านะคะ คลิปนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ และการเปิดบ้านรับแขกในวันนั้นมีเซอร์ไพรส์จากแม่ย่านะคะ ลูกสาวได้รับทอง ยี่สิบ กรัมจุกๆไปเลยค่ะ ตื่นมาเช้าวันนั้นอิงก็จับลูกสาวอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เพื่อที่จะรอรับแขกค่ะ แล้วลูกสาวก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ มีความร่าเริงสดใสสุดๆ และในขณะที่อิงกำลังจัดการลูกสาวอยู่นั้นนะคะแม่ย่าก็กำลังเตรียมอาหารไว้เพื่อต้อนรับแขกค่ะหนึ่งวันก่อนที่แขกจะมาแม่ย่ามานอนที่บ้านนะคะ แล้วแม่ย่าก็ทำความสะอาดบ้านแล้วก็เตรียมอาหารทั้งวันเลยทุกคนตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะ แล้วแม่ย่าก็คือทำเองทุกอย่างเลยนะคะ อิงแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ การต้อนรับแขกของคนที่นี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ ถือเป็นหน้าเป็นตาของเจ้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่แม่ย่าทำไว้รับแขกในวันนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นเมนูอาหารหลักอย่างมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นนะคะ แต่จะเน้นไปในทางเป็นเมนูอาหารว่างค่ะ ของทานเล่นของหวานอารมณ์แบบนั่งกินชิลๆกันไปเรื่อยๆค่ะ ในวันนี้มีแขกทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ แล้วก็มีเด็กอีก สอง คนค่ะ ซึ่งนับรวมอิงกับแม่ย่าด้วยแล้วก็ทั้งหมด สิบหก คนเลยนะคะแม่ย่าก็คือจัดเตรียมอาหารไว้แบบจุกๆเลยค่ะทุกคน เมื่อแขกเริ่มมาถึงก็จะนั่งเล่นนั่งพูดคุยกันไปเรื่อยๆ ระหว่างรอแขกคนอื่นๆตามมาค่ะ และเมื่อทุกคนมาพร้อมแล้วก็จะร่วมวงนั่งทานอาหารด้วยกันค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่อิงเปิดบ้านรับแขกมาแล้วก็ไปบ้านคนอื่นๆนะคะ ถ้าไม่ใช่มื้อเย็นเขาก็จะไม่ได้จัดโต๊ะกันแบบนี้นะคะ จะเน้นเป็นการจัดใส่จานนะคะ แล้วก็นำออกมาเสิร์ฟให้กับแขกโดยที่แขกจะนั่งเล่นกันที่โซฟาค่ะ แต่วันนี้แม่ย่าจัดบนโต๊ะแบบนี้เนื่องจากว่าแม่ย่าเสิร์ฟคนเดียวไม่ไหวนะคะ เพราะว่าอิงต้องดูน้องค่ะ ซึ่งการจัดอาหารวางไว้บนโต๊ะแบบนี้ก็จะเป็นการง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใครจะกินอะไรก็คือสามารถหยิบได้เลยค่ะ หลังจากที่ทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วก็จะมานั่งเล่นนั่งพูดคุยกันไปนะคะ เราก็จะมีการให้เงินหรือให้ทองกับเจ้าบ้านที่เปิดบ้านค่ะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่ากิจกรรมนี้อิงขอใช้คำว่ากิจกรรมแล้วกันเนาะ กิจกรรมนี้นะคะจะจัดขึ้นเฉพาะบางกลุ่มบางแก๊งเท่านั้นนะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับการเล่นแชร์ค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นการเปิดบ้านเดือนละครั้งนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆหรือว่าคนสนิทกลุ่มแก๊งที่ร่วมกันเล่นนะคะ มาที่บ้านนะคะ ซึ่งก็จะมีข้อตกลงกันภายในกลุ่มนะคะ ว่าจะเล่นกันเป็นเงินหรือว่าเป็นทองดีนะคะ แต่ละครั้งเป็นเงินเท่าไหร่เป็นทองเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งกลุ่มเพื่อนๆของแม่ย่ากลุ่มนี้ก็จะเล่นเป็นทองกันค่ะ โดยเล่นกันคนละสองกรัมนะคะ แต่การเล่นนี้จะไม่มีการเรียกกินดอกหรือว่าใด ๆกันนะคะ แค่เปิดบ้านทำอาหารต้อนรับแล้วก็นั่งกินนั่งเมาท์มอยกันไปค่ะสำหรับอิงอิงมองว่ามันเหมือนเป็นแบบกิจกรรมกระชับมิตรให้กับกลุ่มแก๊งเพื่อนมากกว่าค่ะ และทองที่แม่ย่าเล่นกับกลุ่มแก๊งเพื่อนที่ได้มาในวันนี้นะคะแม่ย่าก็คือยกให้กับหลานสาวทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆก็คืออิงปฏิเสธแม่ย่าไปหลายครั้งมากๆเลยนะคะ คือแบบไม่ได้อยากได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเอ่ออย่างแขกมารับขวัญหลานอะไรแบบนี้ที่พ่อปู่แม่ย่าเคยทำไว้ก็คือได้มาหลายเหรียญมากๆแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้แม่ย่าเล่นกับกลุ่มแก๊งเพื่อนของเขาเป็นส่วนตัวก็เลยไม่อยากที่จะรับไว้อะนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะปฏิเสธไปหลายครั้งมากทุกคน แต่แม่ย่าก็คือยืนยันคำเดิมว่าจะยกให้หลานนะคะ ก็ต้องเอาเก็บไว้ค่ะ ไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหมาในอนาคตนะคะ หลังจากที่แขกทยอยกลับกันนะคะ ลูกสาวก็คือหมดสภาพเช่นกันค่ะ อิงก็เอาเขากลับเข้ามานอนในห้องนะคะ หลังจากตื่นนอนมาก็คืออารมณ์ดีม มากๆค่ะทุกคนค่ะมาเล่นจ้าเอกับอิงค่ะ ตอนนี้ก็คือติดเล่นจ้าเอหนักมาก ไม่ว่าอยู่ห้องไหนนะคะ ทุกคนถ้านางเห็นม่านนางก็จะเข้าไปหาม่านก่อนนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ไปแอบอยู่ที่ในม่านค่ะแล้วเล่นจ้าเอกับอิงตลอดเลยค่ะ ได้เล่นจ้าเอทุกครั้งก็คือหัวเราะยิ้มกรี๊ดกราดทุกครั้งเลยค่ะ ตัดภาพมาดูตอนดึกของวันนั้นเลยนะคะ อันนี้คือสภาพหลังจากที่แขกกลับแล้วนะคะแม่ย่าก็คือจัดการคลีนทุกอย่างเลยค่ะ ถ้วยจานชามหรือแก้วกาแฟบางอย่างมันไม่สามารถที่จะเอาลงเครื่องได้อะนะคะ เพราะว่ามันจะมีแบบตัวเคลือบสีทองๆแบบนี้ค่ะ กลัวว่าถ้าเอาลงเครื่องไปแล้วมันจะหลุดออกอะนะคะ ก็จะต้องทำความสะอาดโดยการล้างมือเองนะคะ แล้วความแม่ย่าก็คือไม่ใช้อิงเลยนะคะ ทุกคนค่ะแม้กระทั่งว่าอิงบอกว่าเออเดี๋ยวอิงช่วยอะไรแบบนี้ค่ะ แกก็ไม่ให้ทำเลยนะคะ แกบอกว่าให้อิงเอาน้องจัดการน้องอย่างเดียวเลยที่เหลือเป็นหน้าที่ของแกเองค่ะ แล้วแกก็คือทำไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคนแทบไม่เหลืออะไรไว้ให้อิงทำเลยค่ะ อิงก็มาทำต่อในตอนเช้านะคะ ก็คือเอาของทุกอย่างที่แม่ย่าคลีนไว้นะคะ เก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อยแค่นั้นเองเลยค่ะ แล้วด้วยความที่แม่ย่าทำของไว้รับแขกเยอะมากๆนะคะ ทุกคนค่ะแล้วคือของเหลือเยอะมากด้วยค่ะ สามารถเอาเก็บไว้กินต่อได้อีกเป็นอาทิตย์เลยค่ะ อิงรู้สึกว่าอิงโชคดีมากๆมากๆมากๆเลยนะคะ ที่ได้เป็นสะใภ้ของแม่ย่าบ้านนี้ค่ะ แต่ก็ใช่ว่าแกจะทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกอกถูกใจเราไปหมดนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะมีความแบบจุกจิกบ้างตามสไตล์แม่ย่าตุรกีอะนะคะ แต่ความจุกจิกที่แม่ย่าเป็นโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือมาจากความรักความปรารถนาดีแล้วก็ความห่วงใยพวกเราทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะอิงไม่มีเวลาทำคลิปเลยจริงๆ ทุกคนคลิปนี้ถ่ายไว้เกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้น้องกำลังติดอิงงอมแงมมากค่ะ ไม่สามารถที่จะปลีกตัวทำอะไรได้เลยจริงๆค่ะหากใครชอบไลฟ์สไตล์ครอบครัวของพวกเราก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย